สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด แอ๊ด คาราบาวน้ำตาไหลกลางรายการหลังฟังสิตางศุ์ร้องเพลงเรียกได้ว่าเกิดประเด็นที่ทำเอาแฟนๆนั้นฮือฮากันสำหรับรายการกิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้านล่าสุดเอาใจแฟนๆสาวกเขาควายเพื่อชีวิตคว้าไอดอลสุดอมตะอย่างแอ๊ด คาราบาวมานั่งแท่นศิลปินต้นฉบับตัดสินเงาเสียงเปิดตัวด้วยเพลงคนล่าฝันทำเวทีกิ๊กดู๋ครึกครื้นทั้งพิธีกร commentator ลุกขึ้นเต้นกับเพลงอย่างสนุกสนานนอกจากนี้ป๋ากิ๊กและดู๋สัญญายังจัดโชว์พิเศษสุดที่เปลี่ยนช่วงชุมชนชิงเงินล้านให้เป็นการแข่งขันสุดยอดนักร้องเสียงดี cover เพลงศิลปินต้นฉบับในสไตล์ของตัวเองเพื่อเป็นแชมป์ประจำสัปดาห์ซึ่งได้สิตางศุ์บัวทองมาปะทะเจนนุ่นโบซุปเปอร์วาเลนไทน์ที่ทั้งคู่ต้องมาแข่งขัน cover เพลงของแอ๊ด คาราบาวเพราะศิลปินต้นฉบับอย่างน้าแอ๊ดเห็นสิตางศุ์ถึงกับหลุดขำหนักมากแถมบอกชอบอีกต่างหากเพราะการ entertainer ของสิตางศุ์ทำทุกคนหัวเราะกันท้องแข็งซึ่งงานนี้แอบรู้มาว่าสิตางศุ์บัวทองเครียดหนักมากที่ต้องมาแข่งขันร้องเพลงในเวทีกิ๊กดู๋โดยเฉพาะเพลงของคาราบาวเลยทำให้เจ้าตัวซ้อมหนักมากกังวลสุดๆเพราะเป็นที่แรกรายการแรกที่มาร้องเพลงเพราะไม่เคยร้องเพลงในรายการไหนมาก่อนแต่พอถึงเวลาโชว์เจ้าตัวได้ใส่ character ของตัวเองร้องเพลงยังสั่งให้ดนตรีหยุดหยุดโดยไม่มีอะไรกั้นทำเอา commentator ชอบใจที่สุดโดยแอ๊ด คาราบาวได้กล่าวว่าทุกครั้งที่มารายการกิ๊กดู๋แล้วมีความสุขมากเหมือนกับมาดูโชว์มาดูตลกเลยพร้อมหัวเราะไม่ได้มานานมาครั้งนี้ได้เห็นพี่น้องเขาร้องคาราบาวกันปลื้มมากๆเงาเสียงแต่ละคนมีความพยายามผมตัดสินใจลำบากเขาเก่งกันทั้งนั้นส่วนแม่สิตางศุ์ที่มาแข่ง cover เพลงผมอินจนน้ำตาไหลเลยเขาโชว์สุดยอดฟังแล้วรู้เลยว่าเขาทำการบ้านมาดีมากส่วนสามสาวซุปเปอร์วาเลนไทน์เขาก็เป็นนักร้องอยู่แล้วมืออาชีพอยากให้ทุกคนมาชมกันนะแต่ละคนโชว์แบบคิดไม่ถึงเลยผมชอบมากขอขอบคุณข้อมูลจาก ทีนิวส์ ขอบคุณครับ